อิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าเลยนะครับสำหรับคู่จิ้นหมอลำสุดฮอตครับ คุณนกพงศกรและสาวยูกิเพ็ญผกา แห่งหมอลำเสียงวิหกครับ ที่แฟนๆสายหมอเนี่ยติดตามกันอย่างเหนียวแน่น เพราะว่าเสียงดี สวย หล่อ ปังมากๆอีกด้วย ล่าสุดนี้ครับ จัด Facebook Live กลุ่มปิดครับ ระหว่างหมอลำเสียงวิหกปะทะเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพร โดยรายได้ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะร่วมสมทบทุนครับ กับสายบุญต่างๆ และทางนกและยูกิเองก็พร้อมครับ พร้อมครอบครัวด้วยนะ และแฟนคลับครับนำยอดปัจจัยไปทอดผ้าป่าสร้างศาลาการเปรียญ และหอระฆังวัดโนนสว่างสามัคคีอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี โดยเพจประกายดาวแฟนเพจครับ ก็ได้โพสต์คลิปช่วงถวายต้นเงินผ้าป่า พร้อมกับแคปชั่นที่ว่านะครับ ให้เท่ากับได้ครั้งที่ 8 ยอดแรก 1,058,409 บาท และยอดปิดนะครับอยู่ที่ 1,060,000 บาทด้วยกันครับ ก็สาธุบุญกับทุกๆท่านกันด้วยงานนี้ครับ ก็มี FC เองก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ บอกขอให้ทั้งคู่เองเนี่ย เป็นคู่จิ้นคู่บุญคู่สร้างคู่สมในอนาคตกันด้วยเถิดนะครับ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ กับทางคุณนกและคุณยูกิกันด้วยนะครับ สาธุครับ